ตัด
แต่แล้ว
เอาแล้ว
เขียนว่าอะไร
โอ้เป็นไปได้หรือนี่ เหตุผลคนดี เพราะบัญชีของพี่ติดลม ความรักจึงล่ม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยามจมพี่เสื่อมราศี อะไร
อืม
ร้อนแดดแล้วเริ่มเพี้ยนแล้ว เอิร์ธเริ่มเพี้ยนแล้วเอิร์ธ
อืม
ตากแดดทั้งวันแล้วเอิร์ธ จะเอาให้เสร็จแถวที่3ดูว่าปูนจะขึ้นแถวที่4ได้เปล่าไม่รู้
ลองดูนะ
เหลือกี่ถังอ่ะ
ดูก่อน
หมดแล้ว
ฮะ
ไม่ได้เราได้ไม่ถึงครึ่ง
ไม่ได้เหรอ
อืม
โอเค ได้3แถวก็หรูหราฮารุฮาราแล้ว ได้อีกสัก 2-3 ก้อนก็ได้เอาจนหมดปูนั่นแหละ ใส่ยาไว้ หวังเธอเป็นยารักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง ที่ไม่ดัง
ผมไปดูคลิปนะ
เหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ
ก่อนถึงมูลเลยกี่
ถึงรอคงไม่มีวาง เจ้าคงอายเพื่อน ที่แฟนเขารวยเด่นดัง แต่ที่มันเป้งมันฟ้า เหมือนเรือที่รอวันล้ม รักขมเมื่อคราว กระเป๋าแบนๆ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ถูกแฟนตีจาก
สวัสดีค่ะ
โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธช่วยด้วยเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธช่วยด้วยเอิร์ธเอิร์ธอ่ะต่อทุกท่านสงบเสงี่ยมกันแล้ว เหลืออีกนิดนึงนะฮะ เหลืออีกช่องหนึ่งแถวที่3เราก็จะจบ นะครับไอ้หนู มีตัวที่เคาะไว้แล้วหรือเปล่า
โอ้เจ็บอ่ะ
ไปดิ
มันเสียดสีกับผ้าแม่งเจ็บเลย
อะไร อะไรเจ็บเป็นอะไร เจ็บใจเหรอ
ไม่เจ็บขาเลย
เจ็บขา
ไม่เปล่า
โอ้ย
ผมคนเลยอะ
พี่บ่าวด้วยเหรอ
ผมเพิ่งลงเมื่อกี้เองนะเสร็จแล้วอะ เน็ตคนโหดนี่แหละ ดีจัด
อ่ะให้รู้ เหลือกี่ชุด กี่ชุดเหรอ เอาเดี๋ยวไว้ก่อน น้ำไว้ก่อนจะได้ขึ้นก้อนนั้นหัวท้ายไว้เดี๋ยวค่อยว่ากัน สำหรับ เดี๋ยวล้างมือก่อนลงคลิปก่อน ฮะ ทุกท่านตอนนี้ก็ สำเร็จไปแล้วนะครับ3แถวนะฮะ คาดว่า จะเหลืออีกนิดหน่อยนะเหลืออีกนิดหน่อย แต่ว่าดูปูนนะทุกท่านไม่แน่ใจนะครับ ได้ แถวอีกหนึ่งแถวครบ4ก็โอเคเนาะสำหรับภารกิจก่อด้านนี้นะฮะอันนี้คือ ห้องเนี่ยนะครับ จากห้องเนี้ย เราจะก่อ มาถึงข้างนอกนี้นะครับ ทุกท่าน ก่อมาถึงข้างนอกนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเราก่อสุดแค่นี้นะครับ ห้องเนี่ยจะยืดออกมาอีกสักหน่อยประมาณนี้แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ ซึ่งทางโน้นก็แบ่งครึ่ง ตั้งเหล็กไว้สำหรับประตูห้องแล้วนะครับนะสองห้องนะครับ นี่คือตรงกลางห้อง ตรงกลางห้องเราก็จะ นี่กั้นตรงนี้นะครับ นี่อีกหนึ่งห้อง แล้วก็นี่อีกหนึ่งห้องก็พื้นที่ 2.5 คูณ 3 นะครับ ฝั่งนี้ 3 เมตร ฝั่งครึ่งเนี่ย 2.5 เมตรนะครับ ก็ ถือว่ากว้างพอได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยพื้นที่ใช้สอย ส่วนประตูนะฮะก็ ความสูงเดี๋ยวเราจะเอาประตูมาทาบแล้วเดี๋ยวเชื่อมเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้นะทุกท่าน ก็พยายามนะทำ ตามที่ทำได้นะฮะทุกท่าน ขอ ล้างมือสักหน่อยนะฮะทุกท่าน <laughs> ล้างมือพักแป๊บหนึ่งนะครับ พักแป๊บหนึ่ง น้ำบาดาลที่นี่เค็ม จะบ้วนปากแล้วมันเค็มๆไม่รู้ยังไงไม่รู้ น้ำประปาเนาะ มันเค็มอ่ะ
ไม่ใช่หมามันเลียบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ น้ำเนี่ยเค็ม ล้างหน้าล้างตาหน่อยเขาเรียกว่าถ้าโดนน้ำเค็มอ่ะเราจะหน้าขาว เดี๋ยวเราจะหน้าขาวเหมือนน้ำประปาไง
ใช่เหรอเอาเลยเอาเลย
ก็ล้างหน้าก่อน ล้างทุกวันจะได้หล่อๆ โอ้โห อุ้ยขออภัยโดนปากนิดเดียวเค็มปีเลย อย่าเข้าตาเชียวนะ อู้ โอเคทุกท่าน ก็คลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้นะฮะไว้เจอกันในคลิปต่อไปฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ